หนุ่มในวงการที่น้องปอยตรีชฎาเนี่ยบอกว่าแอบกิ๊กอยู่เป็นใครกันแน่
เขาออกมาบอกกันไม่ใช่เหรอ
จู่ๆอ่ะยังไม่ได้บอกข่าวก็หลุดมาว่าหนุ่มคนนั้นก็คือน้องมิวสิค AF4 นั่นเอง
เฮ้ยเขาลงหนังสือพิมพ์เลยเขาลงหนังสือพิมพ์เลย
ใช่ เรื่องจริงๆก็บอกน่าจะ happy ending ใช่ไหมถ้าปอยกับมิวสิกเนี่ยนะคะ ลงรอยกัน
ฮะ
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ มันไม่ปกติเพราะน้องมิวสิกเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแววว่าจะสนิทเกินเพื่อน
เดี๋ยวรูปซ้ายนี่ใครฮะ
ลูกโป่งน้องลูกโป่งนี่ไง
ลูกโป่ง
อันนี้ไง มีแววว่าไม่ได้
อ๋อ AF
ไม่ได้มีแววว่าจะสนิทกันเกินเพื่อนกับลูกโป่งก็คือว่าเขาว่าเอ๊ะมีอะไรกันหรือเปล่าเหมือนกับว่าเป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างนี้ เรื่องราวก็เลยเป็นเรื่องชุลมุนวุ่นรัก ทั้งปอยแล้วก็น้องมิวสิกเนี่ยจะว่ายังไงนะคะ อันนี้มาคู่กันไปฟังเลย
โอ้ โอ้
เขียนว่ายังเห็นว่าผู้ชายคนนั้นมันมีสิทธิ์แน่นอนอย่างเงี้ยไม่ได้นะอย่าเพิ่งเขียนแบบนี้อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะคะ อย่างที่ป้าบอกว่ารอให้อะไรมันแน่นอน เพราะว่าคนเราอ่ะ อาจจะเป็นแค่เพื่อนกันจริง ๆ ก็ได้
ก็แบบเพื่อนกันครับโหสนิทที่สุดหรือเปล่าคงไม่ใช่สนิทที่สุดนะครับ แต่ว่าถามว่าสนิทไหมก็คือสนิทนะฮะก็เหมือนกับเวลาคุยกับปอยเขาแล้วเขาก็เป็นคนนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็รู้จักได้เพราะทำงานด้วยกันนะคะบังเอิญเจอกันบ่อยก็เลยคุยกันเรื่องสคริปต์อะค่ะเพราะมิวสิกเขาเป็นคน friendly เราก็รู้สึกดีที่เขาแบบว่า แบบยังแบบเป็นคนร่วมงานที่ใส่ใจกับเราตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไร
คงไม่ได้จีบครับคงไม่ได้จีบคุยกันเป็นเพื่อนมากกว่าฮะครั้งแรกนี่ก็คุยกันเรื่องสคริปต์แต่พอไปมาเนี่ยคือเหมือนกับปอยเขาอยู่ในวงการเนี่ยนานกว่ามิวใช่ไหมฮะมิวก็ปรึกษาเขาบ้างอะไรเงี้ยในบางเรื่องอะไรเงี้ยเกิดปัญหาขึ้นอะไรกับเราอะไรเงี้ยเราก็ปรึกษาเขาอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับให้คำปรึกษาเราเขามีอะไรเขาก็คุยกับเราอะไรเงี้ยครับก็เลยพอคุยกันแบบว่าเรื่อยๆก็เลยแบบคุยกันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น
ถ้ามองในแง่ร้ายปออาจจะชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่ใช่อย่าพูดว่าฝ่ายเดียวแต่ว่าคุยกันทุกวันค่ะ
คือมีช่วงหนึ่งคุยกันทุกวันจริงๆ แต่ถ้าถามว่าตั้งแต่วันแรกที่รู้จักเลยอะไรเงี้ยจนมาถึงวันสุดท้ายเนี่ยคุยกันทุกวันหรือเปล่าก็คงไม่ได้ทุกวันนะแต่ว่าคุยกันบ่อยแล้วก็สนิทกันจริงๆฮะ
ปอยก็เป็นเด็กต่างจังหวัดอะไม่ใช่เด็กหัวนอกเลยอะปอยคิดว่าการที่เราพูดเป็นฝ่ายพูดก่อนอะจะดูแย่มาก แม่ปอยก็ค่อนข้างเป็นห่วงวันนี้กลัวจะถูกมองไม่ดีเอาเป็นว่าคนที่ปอยคุยด้วยจริง ๆเขาพูดก่อน ปอยก็ถึงจะมาพูดว่าคุยกันคบกันแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนมาคงตอบอย่างนี้ค่ะ
อุ้ยฝ่ายชายนี่หมายถึงผมหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมเดินออกไปข้างนอกโดนใครมาต่อยหรือเปล่าผมไม่รู้ฮะก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรก่อนก็คือเป็นเพื่อนกันจริงๆอะไรเงี้ยก็เลย ไม่มีอะไร <laughs> ต้องพูดอะไรเงี้ยนะครับคือเราคุยเนี่ยเราไม่ได้คุยเรื่องคบหาเลยอะไรเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่า เขาเป็นสาวประเภทสองอะไรเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ย มิวคิดว่าแบบคือเขาเป็นผู้หญิงแล้วก็เราจะคบใครเป็นเพื่อนเนี่ยเราก็ไม่ได้เลือกอยู่แล้วครับจะเป็นประเภทที่2 3 4 5 6หรือว่าผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ยมิวก็ คบได้ทุกคนจริงๆนะฮะคืออย่างเรื่องลูกโป่งเนี่ยคือมิวก็ เป็นคนหนึ่งที่สนิทกับลูกโป่งมากเหมือนกันถ้าใน AF เนี่ยผู้หญิงก็สนิทกับลูกโป่งที่สุด แล้วก็อยู่กันมา2 ปีแล้วอะไรเงี้ยก็คือเราก็เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยคอยดูแลกันคอยปรึกษากันอะไรเงี้ย ก็อยากรู้อะไรเรื่องลูกโป่งก็ถามไปได้นะครับเพราะมันก็สนิทกับเขามาก เขาก็ไม่อึ้งนะครับแต่เขาคงมีแปลกใจบ้างว่าปอยกับโป่งเขาก็เป็นเพื่อนทั้งคู่ครับก็ไม่ได้มีใครเข้าตาอะไรมากกว่ากันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เป็นเพื่อนกันคุยกันเวลามีปัญหาอะไรปรึกษากันนี้ดีกว่า ผมเป็นผู้ชายครับ 100% เลยนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกว่าคือ ผมว่าผมไม่น่าจะผิดอะไรที่แบบว่ามีเพื่อนเป็นสาวประเภท2อะไรเงี้ยครับคือมันก็เป็นอะไรที่ ผมว่าให้เกียรติทุกเพศทุกวัยอ่ะทุกคนอะไรเงี้ยไม่ได้มองเขาว่าเราคบกับเขาแล้วเราจะเป็นเกย์หรือเปล่าอะไรคนอื่นจะมองเราเป็นตุ๊ดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับเชื่อมั่นในตัวเองนะครับว่าเราเป็นชายแท้นะฮะ สรุปว่าเป็นเพื่อนกันครับชัวร์ชัวร์ครับ
ฝ่ายชายยืนยันว่าเพื่อนกัน
เขาบอกว่าอะไรตกลงคุณจดได้ข้อความ
จดเอาไว้ว่าฝ่ายชายยืนยันว่าเพื่อนกันชัวร์ส่วนฝ่ายหญิงบอกว่าขอให้ผู้ชายพูดก่อนว่าแม่ปอยบอกว่าเป็นผู้หญิง
ดูไม่ดีนะคะ
ใช่นะเดี๋ยวมันจะดูไม่ดี
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้พี่สุโมบอกว่าคงไม่
หรอกถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเสียหายแต่นี่ไม่เป็นไรเพราะเป็นผู้ชายทั้งคู่
เฮ้ยก็เขาแปลงร่างแล้ว
แปลงร่างแล้ว
แต่ว่าในบัตรประชาชนเป็นรูปยังไง
เป็นเด็ก
แปลงไม่ได้นะในบัตรประชาชนก็ต้องเป็นนายอยู่นะ
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นเด็กชายอยู่ก็ได้เดี๋ยวไปดูก่อน
อดอีกแล้วอดอีกแล้วอ่านเสร็จแล้วอดอีกแล้ว
โดนตัดข่าว
โอเคครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมานะฮะ